เรียน พี่น้องตำรวจที่เคารพรักทุกท่าน พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่เคารพทุกท่าน เรา กลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องสถาบัน วันนี้ เรามาส่งกำลังใจ ให้กับพี่น้อง ตำรวจตะเวนชายแดนและตำรวจทุกท่าน ที่ปฏิบัติหน้าที่ ปกป้องอธิปไตยไทยของเราและปกป้องความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนไทยของเรา พี่น้องตำรวจตะเวนชายแดนก็ทำหน้าที่ร่วมกับทหารหารทุกภาคส่วน อยู่ที่ชายแดน ส่วนพี่น้องตำรวจ ที่ อยู่ในบ้านในเมืองก็ช่วยกัน ปฏิบัติหน้าที่ ปกป้องประชาชนที่อยู่ในบ้านในเมือง ก็สานพลังกัน วันนี้เรามาให้กำลังใจกับพี่น้องตำรวจทุกท่านให้ได้ทำหน้าที่ พิทักษ์สันติราษฎร์ให้ได้ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยไทยปกป้องอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนไทยอย่างเข้มแข็งอย่างสุดหัวจิตหัวใจอย่างสุดความสามารถ โดยเฉพาะขณะนี้นั้นในชายแดน มีข้าศึก ที่อำมหิตโหดร้ายระดับอาชญากรสงครามสามารถที่จะรุกรานแผ่นดินไทยแล้วก็ ยิงอาวุธมาทำลายประชาชนไทยที่บริสุทธิ์ได้ แม้แต่โรงพยาบาลเขาก็สามารถที่จะทำลายโรงพยาบาลได้ แล้วก็มันเป็นเรื่องน่าประหลาดอย่างยิ่งเขายิงโรงพยาบาลเรา พินาศไปเสร็จแล้วก็อยากจะส่งคนของเขามารักษาที่โรงพยาบาลเรา ดูความเลวของพวกสารเลวกันแล้วกันนะมันเลวได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหม มันจะเลวอะไรป่านนั้นนะยิงโรงพยาบาลเราพังพินาศแล้วจะส่งทหารส่งประชาชนมาขอการรักษาที่โรงพยาบาลเรามันเห็นแก่ตัวสุดๆแล้วใช่ไหม มันเป็นคนประเภทไหนอะเนี่ยนะ โอ้มัน น่าด้านสุดๆแล้วนะ เห็นแก่ตัวสุดๆแล้วนะ อยากทำลายก็ทำลายอยากได้ประโยชน์ก็บอกขอเอาประโยชน์หน่อยขอมารักษาหน่อยดูความเลวความร้ายของคนที่ทำผิดอนุสัญญาเจนีวาทำผิดอนุสัญญาออตตาวาเนี่ยวางทุ่นระเบิดทำลายโรงพยาบาลทำลายประชาชนผู้บริสุทธิ์ถ้า ทหารหารและตำรวจไม่ช่วยกันปกป้องอธิปไตยไทยป่านนี้เราก็ถูกคนชั่วเหล่านั้นทำลายข่มเหงยึดเป็นเมืองขึ้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นการเสียสละของพี่น้องตำรวจทหารหารของไทยอยู่ที่บริเวณชายแดนในการปกป้องอธิปไตยไทยในการ รักษาชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนไทยนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมีคุณค่ามีประโยชน์อย่างยิ่งใช่ไหม วันนี้เราจึงมาให้กำลังใจตำรวจทหารหารข้าราชการและประชาชนเสียสละทุกภาคส่วนนะที่อยู่บริเวณชายแดนที่ร่วมกันปกป้องอธิปไตยไทยของเราร่วมกันรักษา ปกป้อง ชีวิตเลือดเนื้อของประชาชนไทยของเรา ขอยืนยันว่าการที่ปกป้องชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม ประเทศไทยเกื้อกูลเขมรมาตลอดเกื้อกูลกัมพูชามาตลอดแต่รัฐบาลและทหารกัมพูชาก็หักหลังประเทศไทยใช่ไหม ทรยศประเทศไทยใช่ไหม คนหักหลังคนทรยศคือคนเลวสุดๆใช่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในคตสูตรที่หนึ่งว่าการบำรุงคนเลวนั้นจะได้รับโทษภัยได้รับวิบากร้ายได้รับสิ่งเลวร้ายสุดๆใช่ไหม เพราะฉะนั้น นะฮุนเซนเองฮุนมาเน็ตเองและคณะทั้งหลายที่บำรุงกันส่งเสริมกันในการทำชั่วพวกนี้ย่อมได้รับวิบากร้ายใช่ไหม ย่อมได้รับความพินาศใช่ไหม ส่วน พี่น้องทหารหารของเราพี่น้องตำรวจตระเวนชายแดนของเรารวมทั้งตำรวจทุกภาคส่วนและประชาชนไทยทุกภาคส่วนที่เสริมหนุนกันในการปกป้อง ความปลอดภัยของคนไทยในการรักษาชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยนั้นคือคนที่กำลังทำคุณงามความดีปกป้องคนที่ทำความดีใช่ไหม คนเหล่านี้ย่อมได้รับบุญกุศลใช่ไหม ได้รับวิบากดีใช่ไหม เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นตรงกับที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าท่านกำลังทำคุณงามความดีในการช่วยกันปราบคนชั่วช่วยกันรักษาคนดีใช่ไหม อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ดีงามที่เรามาให้กำลังใจท่านมาเชิดชูมาเสริมหนุนทุกอย่างที่ประชาชนเราจะทำได้นะประเด็นท้ายนี้ก็คือว่า จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากได้ นะสงครามประชาชนไทยไม่ได้อยากได้สงครามนะทหารตำรวจก็ไม่ได้อยากได้สงครามคนไทยทุกภาคส่วนไม่มีใครอยากได้สงครามใช่ไหม แต่ในเมื่อคนเลวร้ายสุดๆฆาตกรอาชญากรสงครามเขาต้องการอธิปไตยไทยต้องการผลประโยชน์บนผืนแผ่นดินไทยต้องการเข็นฆ่าชีวิตของคนไทยต้องการจับคนไทยเป็นทาสอย่างไม่ปราณีปราศัยการพูดกันดีๆแบบสันติธรรมดาธรรมดาแบบสันติภาพนั้นไอ้พวกชั่วนี้มันจะฟังไหม มันก็ไม่ฟังใช่ไหมและยังลุกรานแผ่นดินไทยใช่ไหมเมื่อเขาไม่ฟังเขายังลุกรานแผ่นดินไทยอยู่ก็มีความจำเป็นที่ทหารหาญและตำรวจของเรานั้นต้องช่วยกันปราบพวกชั่วนี้ใช่ไหม มันเลี่ยงไม่ออกหรอกกับพวกเชื้อโรคร้ายพวกเลวร้ายพวกนี้ใช่ไหม เมื่อปราบเรียบร้อยแล้วก็เจรจากันอย่างสันติวิธีได้ใช่ไหม แต่รัฐบาลของเราไปเจรจาในขณะที่ปราบยังไม่เรียบร้อยเลยยังรบกันอยู่เลยยังเชื้อโรคร้ายก็ยังอยู่ฆาตกรร้ายก็ยังอยู่ยังปราบกันอยู่แล้วก็ไปเจรจาบอก สงบศึกหยุดยิงโดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆจริงๆแล้วมันไม่ถูกต้องใช่ไหม มันต้องมีเงื่อนไขใช่ไหม เงื่อนไขคืออะไร เงื่อนไขคือหนึ่ง นะพื้นที่ผืนแผ่นดินของไทยเราโดยใช้มาตรา1 ต่อ 50,000นะที่ในหลวงรัชกาลที่ 9ท่านได้ทำเอาไว้นั้นข้าศึกต้องถูกผลักดันออกไปจากพื้นที่นี้ใช่ไหม เราต้องรักษาอธิปไตยของเราไว้ได้ใช่ไหม ไม่ใช่ให้พวกข้าศึกนี้รุกรานเข้ามาในเขตแดนของไทยโดยใช้พื้นที่1 ต่อ 50,000นะเพราะฉะนั้นพื้นที่1 ต่อ 50,000 นั้นเราต้องยึดอันนี้ไว้ใช่ไหม นี่ประเด็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่ลุกรานเข้ามาเราต้องผลักดันออกไปใช่ไหม นี่คือการกระทำที่ถูกต้องแล้วใช่ไหม อันที่สองคือพวกฆาตกรอาชญากรหน้าที่เข็นฆ่าทำลายชีวิตคนไทยผู้บริสุทธิ์นะไม่ใช่นะการรบกันระหว่างทหารกับทหารหรือทหารกับตำรวจผู้มีอาวุธแต่มาเข็นฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์อันนี้พวกฆาตกรอาชญากรต้องรับโทษใช่ไหม ต้องรับผิดชอบใช่ไหม นี่คือเรื่องที่สำคัญ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือพวกที่ยิงก่อนนั้นคือฝ่ายกัมพูชาต้องรับผิดชอบต้องพ่ายแพ้ไปใช่ไหม ไม่ใช่ให้พวกยิงก่อนนะ ได้ชัยชนะหรือได้ประโยชน์เที่ยวไปยิงคนอื่นก่อนแล้วบอกเจรจาหยุดยิงเที่ยวไปยิงประชาชนแล้วบอกเจรจาหยุดยิงเที่ยวไปยิงแล้วบอกเจรจาหยุดยิงแบบนี้คนไทยเราก็ตายเป็นเบื่อเลยใช่ไหม แบบนี้มันไม่รับผิดชอบมันขี้โกงใช่ไหม กับพวกขี้โกงอย่างนี้ รัฐบาลไทยก็ต้องเปิดเผยออกไปอันนี้แม่ไปเจรจาไม่พูดประเด็นเหล่านี้สักคำเลยใช่ไหม ทั้งที่มีโอกาสแล้วเขาก็ให้คุณปราศัยแล้วทำไมคุณไม่ เปิดเผยออกไปล่ะเราหยุดยิงก็ได้แต่สามประเด็นที่ว่ามานั้นกัมพูชาต้องรับผิดชอบใช่ไหม ต้องถูกลงโทษใช่ไหม ไม่ใช่ให้ ฮุนมาเน็ตพูดตั้ง3 นาทีกว่าๆส่วนภูมิอธรรมหรือภูมิต่ำพูดแค่31 วินาที โอ้ย ไม่มีปากจะพูดหรือไง ก็ทีพูดในประเทศไทยตอแหลจ้อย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 ใช่ไหม ตอแหลได้ทุกรูปแบบเลยใช่ไหม แต่ทำไมไปพูดระดับนั้นมีโอกาสจะพูดกับชาวโลกแล้วทำไมไม่ยอมพูดใช่ไหม มันมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ใช่ไหม นี่คือประชาชนไทยจึงไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นณวันที่2นี้วันที่2 สิงหาคม 2568 นี้ณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยผู้รักชาติศาสน์กษัตริย์และแผ่นดินไทยมาหลอมรวมพลังกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิส่งกำลังใจไปให้ตำรวจทหารและประชาชนไทยที่อยู่แนวหน้าใช่ไหม และมาช่วยกันปราบพวกไส้ศึกนักการเมืองเลวในประเทศไทยเราด้วยใช่ไหม ปราบคนเลวทั้งสองเมืองไปพร้อมกันเลยใช่ไหม ขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจทหารประชาชนไทยที่อยู่แนวชายแดนและคนดีทุกภาคส่วนครับขอบคุณครับ